สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับผม อ่ะเดี๋ยวพามาดูคันนี้ ที่ถ่ายดูวันก่อนครับ ที่กำลังเลื่อน ไอ้หูเพลาอ่ะ เนี่ยเลื่อนเรียบร้อยเอามาวางเรียบร้อยครับ โอ้ใส่แหนบแบบสองชั้นไปเลยครับเนี่ย สองชั้นเลย ลองดูครับไอ้ตัวนี้เป็นแหนบ ติดเชสซีมาติดรถมาแล้วก็เราก็เสริมแหนบตัวนี้ เสริมแหนบตัวนี้ข้างละหนึ่งตับเนี่ย ก็ ใช้งานได้ดีครับ ข้างบนนี้ก็เดี๋ยวจะทำที่ติดลูกยางตัวนี้ อันนี้ ตัวนี้ปุ๊บนี่เวลามันชนตัวนี้มันก็ นิ่มๆนิ่มๆนี่ครับเพลาลอย มันต้องได้ระดับนะ ไอ้รู ลูกหมากอ่ะ ก็นั่นแหละให้ตรงกับเกียร์นั่นแหละ ลูกหมากเกียร์ลูกหมากไอ้เราก็ตรงกันนะ ดูเลยเพราะว่าเดี๋ยว ถ้าใส่เพลากลาง สองท่อนไปถ้าไม่ตรงมันจะเวียง ถ้ามันเบี้ยวไปอย่างนี้แล้วมันหักไปอย่างนั้นเดี๋ยวมันจะเวียงครับต้องตรงเลยต้องตรงเป๊ะ ก็เดี๋ยว ต้องแบบเช็คให้ละเอียดเลยครับตัวนี้ โอเคครับแหนบนี่ก็แจ่มเลย วางเพลาเสร็จแบบนี้แล้วก็ เช็คเพลาครับถอดดุมถอดอะไรออกมาครับเช็คพวก ลูกสูบเบรกอะไรให้หมดเลย ลูกสูบเบรกผ้าเบรกอะไรก็ เปลี่ยน ผ้าเบรกผ้าอะไรให้หมดเลยครับ ก็เดี๋ยวไปขัดซะหน่อยเนี่ย ขัดเอาสนิมออกให้หมด ดัดสายขัดนะผม ขัดข้างนอกก็ ทำสีหน่อย พ่นสีหน่อย สีอะไรก็ว่ากันไปครับ งานไอ้กระบะสองชั้นเนี่ยก็ เนี่ยก็ มีล็อกของมันเนี่ยล็อกเลย เชสซีตัวนี้น่าจะเป็นที่เขาบอกว่าน่าจะเป็นของ นิสสันนะนิสสันนะใหญ่ๆงานข้างหน้าเนี่ย แล้วก็พวกเกียร์เนี่ย เกียร์ตัวนี้มันจะมี slow นะ นี่ slow ตัวนี้เกียร์กลางอันนี้ slow ก็ที่ FC เมนถามว่าสายแบกใส่ เกียร์ slow ก็ยังงงอยู่เพราะว่ามันไม่มี slow แบบเนี้ยมันไม่มี slow แบบเนี้ย มันเป็นเกียร์สองลูกของมันเลย ข้างหน้าลูกหนึ่งข้างหลังลูกหนึ่ง ก็บอกว่าเกียร์กลางก็คือ slow ยังงงอยู่ ว่าเกียร์กลาง slow แบบไหน ก็มันเป็นเกียร์สองลูก มันไม่มีเกียร์ slow แบบนี้เนี่ยอันนี้เกียร์ slow ลูกของมันตัวนี้ งง ข้างหน้านี่ก็ต้อง ต่อเช็คเลยครับนี่ เช็คเปลี่ยนผ้าเบรก เปลี่ยนอะไรให้หมดเลย นี่ก็ เรียบร้อยครับ แล้วก็ สำคัญก็คือตัวนี้เลยไฟเบนเนี่ย ช่วงเพลาตรงนี้เพลากับไฟเบนเนี่ย ก็ใส่ให้มันตรงกันครับ ใส่ให้มันตรงกันพอดีเลยอย่าให้มันออกซ้ายหรือขวาหรือบนหรือล่างอะไรก็ไม่ได้เอามันตรงๆเลย ก็คือ มันจะได้แบบ ขับไปคลัตช์ไม่ตรงไม่แตกอะไรครับ รู แท่นเครื่องแท่นอะไรนี่ก็เดี๋ยวเจาะ เดี๋ยวเอาแท่นมาวัดแล้วก็เจาะตัวนี้ โอ้ โอเคแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวจะ ขัด โอ้ขัดแล้วเนี่ย ขัดแล้วก็ทินเนอร์ครับทินเนอร์เช็ด ทินเนอร์เช็ดให้หมดเลย เช็ดทินเนอร์เสร็จก็พ่นสีจับเหล็กครับ เนี่ยสีจับเหล็ก นี่ เดี๋ยวก็โป๊ะ เดี๋ยวอะไรครับคันนี้ อ่ะ คลิปนี้ก็พามาดูประมาณนี้ครับ ฝาก FC กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็สำหรับนี้ก็สวัสดีครับ